ต้องบอกว่าการถ่ายทำคลิปของผมในวันนี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่จะมาทำในเกมนี้เลยท่านผู้ชม การแต่งรถก็แต่งไปแล้ว การรีวิวรถก็รีวิวไปหลายคันแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาแต่งรถ เอ้า ก็บอกว่าเคยทำไปแล้วจะมาแต่งทำไม ไม่ใช่ หมายถึงคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาแต่งรถกันแบบฮาๆขำๆ แล้วเราเอารถที่เราแต่งเนี่ยไปขาย ผมอยากจะรู้ว่าจะมีคนซื้อให้ผมหรือเปล่า ผมบอกเลยผมจะใช้เวลาแต่งคันละประมาณ 20 วินาที เท่านั้นเอง นะครับ แล้วผมก็จะทำการเอารถที่ผมแต่งไปขาย แล้วมาดูกันสิครับว่าเราจะขายได้หรือเปล่า นี่คือคอนเทนต์ฉบับใหม่ปีล่าสุดปี 2023 กับผม CoNela ช่าง CoNela ในตำนาน เรามาดูกันเริ่มจากคันนี้กันเลยละกันครับกับ R35 ครับ กดเข้าไปที่การาจเลยสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ผมจะอัพให้เต็มที่เลย นี่เป็นไง โอ้โห หล่อที่เหลือท่อซะเหลือเกิน R35 อันนี้คือผมแต่งไว้เป็นสีเขียวนะครับ แต่ผมจะแบบว่าแต่งพวกลายสักนิดหนึ่ง แล้วผมก็จะทำการเอาไปขายครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะ ผมจะแต่งลายแบบว่าลายโง่ๆเลยไม่มีอะไรเลย เอาเป็น R35 เป็นลายอันนี้ดีไหม เฮ้ย โคตรตึง โคตรตึง สวยหรือเปล่าวะเนี่ย เอาประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ขอลองยืดๆดูก่อนสีเทาดีไหม เอาสีเทา เฮ้ย ลายโคตรเท่ ขายออกชัวร์ผมบอกเลย นี่ประมาณนี้ โอ้โห จะว่าไปก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เอาไปวางอีกทางหนึ่งครับ นี่ต้องวางสองทางด้วยนะ นี่ โอ้โห เหมือนรถแข่งเลย เหมือนรถแข่งขึ้นมาทันที แล้วเราก็เติมเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆครับ นี่เอฟเฟกต์ไฟลุก ผมบอกเลยว่า สวยแน่นอน นี่ อะไรวะเนี่ย เอฟเฟกต์ไฟไม่สวยเลยอะ เอาใส่ตรงไหนดี เฮ้ย ใส่กระจกแล้วมันไปอยู่ท้าย เหมือนจะบั๊กนะครับ ไม่เอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่า นี่ ใส่ตรงนี้ เฮ้ย มันเป็นเอฟเฟกต์ มันเป็นเอฟเฟกต์ โชว์โอ้โหหล่อเลยอะ ผมบอกเลย งานนี้ขายได้แน่นอนคุณผู้ชม นี่ แล้วก็ตรงท้ายผมรู้สึกว่ามันโล่งไป ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ใส่ไปก่อน แล้วก็ปรับเป็นเส้น เส้นอะไรก็ไม่รู้ว่ะ ไม่สวยเลย เอาเป็นอันนี้ดีกว่า อันนี้รู้สึกว่าเท่เลยเนี่ย ใส่แล้วเท่เลย โอ้โห รอทันที <laughs> แล้วจะอู้หูอาหายทำไมวะเนี่ย แล้วก็วางอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเอฟเฟกต์อะไรประมาณนั้น โอ้โหหล่อเลย แล้วก็ ฝากระโปรงครับ เอาเป็นฝากระโปรงลายอันนี้ละกัน อุ้ยหล่อเลย แต่งสไตล์นี้นี่แหละ มีคนซื้อผมแน่นอนท่านผู้ชมครับ นี่แบบนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนสีล้อหน่อย สีล้อเอาสีอะไรดีอะสีล้อมันไม่ค่อยแบบเด่นสักเท่าไหร่อะล้อตัวเนี้ย เอาเป็นสีดำนี่แหละโอเคเอาแบบนี้แหละ ไปท่านผู้ชมครับแต่งประมาณนี้พอแล้วแล้วเราก็จะทำการเอาไปขายกันครับในห้องออนไลน์มาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในด่าน Desert เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องสักครู่หนึ่งก่อน มุมกล้องประมาณนี้กำลังเท่กำลังหล่อ กำลังตึงไอ้ โอ้โหจะว่าไปมันก็สวยดีนะ เนี่ย ลายถึงแม้ลายมันจะเลอะเทอะสักนิดหนึ่งก็ตาม แต่ถ้าเราเอาไปขายผมรับรองได้เลยว่ามีคนซื้อแน่นอน แต่ก่อนที่จะเอาไปขายขอลองแว้นสักหนึ่งรอบก่อนละกันนะครับ ขอท้า R35 เหมือนกันสำลีนะจ๊ะคนนี้มาจัดเลยอุ้ยรถ414ด้วยผมจะสู้ได้หรือเปล่านะ ชิบหายการช่างของแท้แล้วตอนนี้ <laughs> ชิบหายการช่าง สักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแข่งก่อนค่อยมาว่ากันทีหลัง ไปแล้วค่ะจ้า414ปะทะรถ โอ้โหรถเดิมผมรถเดิม โอ้โหซุกโอ้โหสะบงสะบัดไงมีอาการสะบงสะบัดไงรถพี่แก7วิครับรถผมได้8วิเอ้ย414ได้7วิอะครับแต่ผมได้8วิอะทุกคนคิดเอาแล้วกันนะครับว่ารถผมเนี่ยคือแรงมากๆเลยทุย พูดไปพูดมาชมรถตัวเองเฉย อ่ะโดดได้ไหมโอ้โหโดดได้เฉยเชื่อ โอ้พังหมดแล้วรถตอนเนี้ยเอาไปขายแบบนี้จะมีคนโอ้โหหัวลากก็บินเหมือนกันวะเอาไปขายแบบนี้จะมีคนซื้อหรือเปล่านะรถละโอ้โหเดี๋ยว อย่างกันในหนังครับช็อตเมื่อกี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอามาจอดขายกันดีกว่า R35 ช่วยเอ้ยเดี๋ยวนะก่อนที่จะขายรถผมว่าจะพูดถึงเรื่อง ไอตัวนี้ครับไอตัวไหนว่าที่ผมกด ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสีในเกมพี่มันเป็นแปลกๆผมมาปรับในส่วนของตรงนี้ครับ ปกติมันจะปรับเป็นนอนอันแรกอยู่ครับเมื่อกี้ผมใช้เป็นตัวฟิล์มครับใช่หรือเปล่าวะ ตัวฟิล์มหรือตัวไหนวะจำไม่ได้ อ๋อตัวฟิล์มนี่แหละนี่ผมใช้เป็นตัวฟิล์ม มันก็ค่อนข้างจะแบบว่าผมมองว่าโอเคเลยนะ เนี่ยโทนมันสวยสวยแบบบอกไม่ถูกอะมันสวยดีผมก็เลยปรับแบบนี้ เอาราคาเท่าไหร่ดีทุกคนเอาสักประมาณสัก3 ล้านไป100,000 ล้าน คันนี้ครับขาย3 ล้านครับ R35 นะครับแรงม้านี่อัพให้เต็มเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำไรประมาณล้านกว่าบาทแค่นั้นเองแม่จัดไปครับผมจัดไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนครับว่าคันต่อไปนี่เราจะเล่นรถอะไรดี ทุกคนครับผมมีรถคันหนึ่งที่มีน้องคนหนึ่งให้มาเพื่อที่จะให้ผมมาแจกให้กับคนดูครับแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปแจกยังไม่ได้แบบว่า live stream แจกเลย เดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ประมาณตอนเย็นๆเดี๋ยวผมจะมา live stream แจกละกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารถคันไหน นี่คันนี้เลยครับ โคตรแรงบอกเลยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังแรงอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตอนแรกตอนที่น้องเขาให้ผมมาเนี่ยรถคันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 8,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฟังไม่ผิดหรอกนะครับเดี๋ยวเราเอาลองไป test ในด่านกันเลยดีกว่าครับมาครับท่านผู้ชมมาครับนี่ครับรถคันนี้ครับเป็นรถที่แบบว่าเรียกได้ว่าโคตรแรงแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังแรงอยู่หรือเปล่า โอ้โหยังแรงอยู่ โอ้ตัวตึงแห่ง car parking ของแท้เอ้ยเบรกยังไงอะเบรกไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวน้องรถน้องมันเบรกไง เดี๋ยว คันเร่งค้างคันเร่งค้าง เฮ้ยเบรกได้แล้วเฮ้ย แจ๋วแต่เสียงค้างกว่าท่านผู้ชม โอ้โห แล้วผมจะถอยยังไงวะเนี่ย โอ้เสียงโคตรแรง ถอยครับถอย <laughs> ถอย โอ้โหโอ้โห มันแรงเกินปุยมุ้ยแรงเกินปุยมุ้ยเดินหน้าสิเนาะเดินหน้า เดินหน้าครับเดินหน้าเฮ้ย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 เข้าป่าไปแต่พุทธพือแล้วตอนนี้โอ้ my god โอเค พุ่งหน้าครับ เลี้ยวเลี้ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้แรงเกินปุยมุ้ย อะไรกันครับเนี่ยรถคันนี้ท่านผู้ชมดูสิ คือคันเร่งมันค้างตลอดเวลาเลยมันน่าจะเป็นรถบั๊กในเกมปะ โอ้ไม่ไหวว่ะไม่ไหว <laughs> หายแล้วครับท่านผู้ชมแม่เมื่อกี้ร้องสลั่นเลยเอาเข้าไม่น่าเข้าไปในด่านเลย วิ่งแบบโอ้โหไม่ให้เราหยุดรถเลยครับ โอ้ Lightning McQueen ก็ยังอยู่นะยังไม่ได้ขายไปไหนนะใครที่อยากจะได้นะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปแจกให้ท่านผู้ชม นารูโตะก็มีเช่นกันครับนี่นารูโตะร่างเขาเรียกว่าร่างเซียนหรือเปล่าร่างที่ตอนที่โตแล้วอะไรประมาณนั้น AE86 ผมว่าผมเอา E86 ผมไปขายดีกว่าว่ะท่านผู้ชมมาละท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันในด่าน Desert กันอีกเหมือนเดิมเลย รอบนี้มากับ Toyota AE86 ครับรถพี่ทาคุมิของเรา ผมขอขายสักประมาณราคาเอาสัก 1.5 ล้านไป 1.5 ล้าน 1,500,000 บาทครับ Toyota AE86 ครับ โอ้มีคนซื้อนะครับโอ้โหขายออกอย่างรวดเร็วครับปรบมือเลยจังหวะนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยขายออกเร็วมากว่าแต่ใครซื้อวะเนี่ย โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับที่อุตส่าห์อุดหนุน รถ พิทาคุมิรถเต้าหู้ในตำนาน แล้วใครมันมาขายรถหัวลาก10 ล้านบาทเอาหายไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมขอเดินมาดู Lightning McQueen หน่อย Lightning McQueen Viper ว่ะ Dodge Viper แต่งเป็น Lightning McQueen ว่ะทุกคนคิดยังไงครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆแล้วกัน สุดจัดครับ โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายคันนี้ผมบอกเลย โอ้โชว์โครงโชว์เครื่องด้วยเป็นไง แต่สติกเกอร์นี่ทำสวยมากเลย โคตรสมจริง โคตรเท่ ข้างบนมีเบอร์95ด้วยนะฮ่อ ยังเหมือนอ่ะ อย่างกับสีเหลืองอ่ะ โอ้โหแล้วจะพากันเบิ้ลเครื่องทำไมวะเนี่ยคนในเกมผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อุ้ย รถตู้โดราเอมอนคันนี้ก็ นี่ครับใครอยากออกคลิปฮะผมให้ออกเต็มที่ครับนี่ให้ดูทุกคันเลย อันนี้ลายเอียงวะเนี่ย อ๋อเป็นลายอ๋อไอ เดี๋ยวขออ่านชื่อหน่อยแฮกเกอร์เหรอ ไอตัวละครนี้ที่มันอยู่ในหนังเรื่องอะไรนะ หนังเรื่องใหม่ที่เพิ่งฉายไปในปีนี้ ใช่ไหม หรือว่าทรชนคนปล้นโลกวะอันนี้ผม ไม่มั่นใจเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวขอเดินไปดูรถคันนี้หน่อย โอ้โห เป็น Chevrolet Corvette Stingray C8 ครับแต่งโอ้โหประตูคาร์บอน Kevlar โคตรสวยเลย ทำไมมันสวยแท้แต่งแบบว่าเป็นแนวสมจริงอะไรแบบนี้ครับอุ้ยล้อทอง โอ้โหสวยสวยไม่ใช่ล้อทองเขาเรียกว่าล้อสีอะไรนะ ล้อที่เขาสีที่ฮิตใส่กันเยอะๆสีนี่แหละสวย สวยมากเลย โอ้โหสีเงานี่แบบว่า ต้องกดไลค์ช่างแอร์นะครับ <laughs> ชื่อในเกมชื่อว่าช่างแอร์นะครับต้องกดไลค์ให้พี่แกสักหน่อยครับ ยอดไปเลยแต่งได้แบบแนวสมจริงนะครับอันนี้เป็นแนวสมจริงนะครับมันจะมีหลายแนวนะครับคนในเกมนี้จะแต่งรถกันหลายแนวครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวสมจริงแนวแบบว่าสามมิติหรือว่าแนวการ์ตูน อะไรต่างๆก็ว่ากันไปครับแต่ละคนก็จะชอบแนวไม่เหมือนกัน ช่างแอร์บอกว่าทาคุมิชื่อคุ้นๆไม่คุ้นหรอกไม่คุ้นหรอกไม่รู้จักหรอกจะมาคุ้นอะไรเราไม่รู้จักกัน นะน้อง เราไม่รู้จักกันจะมาชื่อคุ้นกันได้ยังไงเราไม่เคย พบกันเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหารถมาขายกันอีกดีกว่าวันนี้รวยแน่ๆผมบอกเลยAE86 ผมว่าผมขายไปแล้วแต่ทำไมมันยังกลับมา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ว่าแต่ในโกดังผมมีรถอะไรรถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้นี่ มันมาอยู่ในคลังผมได้ยังไงอ๋อผมจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งเขาขายให้ผม เดี๋ยวต้องไป reset ในส่วนของช่วงลงช่วงล่างใหม่ก่อนต้องสีน้ำเงินแหละสีฟ้าๆสิอ่ะสีประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่าสีล้อมันแสบตาเกินไปผมขอปรับเปลี่ยนล้อใหม่ก่อน เอาเป็นล้อ รถคันนี้มันเป็นแนวแรลลี่ใช่ไหม ใส่ล้อเฟอร์รารี่ไปเลยแล้วกัน <laughs> ผมว่าไม่ใช่นะครับมันไม่เข้ากันเลย เอาละรถคันนี้เราจะแต่งเป็นลายอะไรดี ลายมังกรปะ ไหนวะเมื่อกี้ผม เหมือนว่าจะเห็นมังกรอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้ไงมังกร ไอ้ มังกรดำไปเลย มังกรดำเอาพาดกลางไปเลยไหม นี่ เฮ้ย เข้าท่า ข้างซ้ายแมงป่อง ข้างขวาม้าแดงครับ ไม่เอาสิเอาเป็นม้าธรรมดานี่แหละแต่เอาให้มันเป็นลายพลางๆบอกเลยว่าเท่นี่พี่แพนด้าต้องตัวใหญ่สักนิดนึงครับเดี๋ยวมองไม่เห็น สุดจัดครับรถรักสัตว์ <laughs> รถรักสัตว์ของเท่เดี๋ยวผมขอปรับสีกระจกใหม่สิ สีกระจกมันทำไมเป็นสีเขียววะเนี่ยอ๋อโอเค โอ้ยอันนี้ก็ดำไปเอาลงดีกว่า นี่เท่เลยเอาแบบนี้แหละพอละ แล้วก็ ถ้าอยากให้ขายออกก็ต้องอัพเครื่องอัพอะไรให้แบบว่า เต็มที่อันนี้น่าจะอัพหมดแล้วปะมาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาในด่าน Desert กันอีกเหมือนเดิมนะครับ มากับรถรักสัตว์ครับรอบนี้มาเอามาขายผมจะขายสักประมาณเอาสัก 50,000 พอละ เอา 50,000 50,000 ไม่ใช่ 500,000 ถูกๆไปครับถือว่าเป็นการแบบว่าแจกจ่ายช่วยเหลือกันสำหรับคนที่ไม่มีรถเล่นอ่ะล็อกไว้ก่อน 50,000 ไม่มีคนซื้อที่ขาย5 ล้านนี้ไวซะเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะว่ารถคันนี้คนไม่ค่อยนิยมเลยครับ ถึงเลยแบบคนไม่ค่อยแบบซื้อไปเล่นกันคิดว่านะ โอ้ยังไม่มีคนซื้อเลยครับราคา 50,000 นี้แพงไปใช่ไหม 50,000 แพงไปเหรอเอาใหม่เราตั้งราคาใหม่รอสักครู่หนึ่ง เอา500 50,000 แพงไปเอาไปเลย500ดูซิว่ายังจะมีคนซื้อให้ผมหรือเปล่า500นี่คือถูกที่สุดแล้วนะเฮ้ยน้องคนนี้รู้สึกว่า อันนี้คือจะเป็นน่าจะเป็นมือใหม่ปะซื้อเลยน้องนี่500นั่นแหละ ที่ผมต้องการนะครับรถรักสัตว์ หมอมอบให้น้องคนที่ขับรถสีม่วงคนนี้ปรบมือเลยครับโอ้โหสุดยอดนะผมได้ไปในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าเป็นแจ็คพอตนะครับแจ็คพอต จะถือว่าโชคดีหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ทุกคนคันต่อมาเราเอาเป็นคันนี้ดีกว่า คันนี้ผมจะแต่งแบบว่าเป็นแนวแบบสมจริงสมจริงสักนิด เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราแต่งแบบเป็นแนวสมจริงนี้มันจะสวยไหม ล้อเดี๋ยวผมจะเอาเป็นแบบว่าสีเงาเงาครับสีเงินเงินเงาเงาอะอะไรประมาณนั้น เฮ้ยรถคันนี้มันต้องใส่ล้อสีดำมันถึงจะเท่ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนในส่วนของล้อก่อนละกันนะ ผมขอใส่เป็น นี่ รถคันนี้มันต้องใส่ล้อตัวนี้ครับถึงจะขึ้นครับแล้วก็ปรับเป็นสีดำครับจากนั้นเราก็ไปทำการเปลี่ยนในส่วนของ กระจกนี้เอาแบบกระจกใสแต่เป็นโทนดำๆ โอ้โคตรใสเลยกระจก แล้วก็สีรถครับที่ขาดไม่ได้ครับสีรถนี่ผมจะเอาเป็น เอาสีนี้แหละแต่ผมอยากได้ให้มันดำกว่านี้หน่อย โอเค ทรงประมาณนี้เลยโอ้โหออกแนวสมจริง แล้วก็ผมจะใส่ในส่วนของเดี๋ยวนะขอดูชุดแต่งก่อน บัมเบอร์ด้านหน้า ไม่เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังอ๋อมีแค่ด้านหน้าเหรอเดี๋ยวนะ โอ้ใส่หลังคาได้ด้วย โอเคอันนี้มันรถครอบครัวหรือเปล่าเนี่ยรถครอบครัวไม่น่าใช่นะเพราะว่ามี2ที่นั่ง อ่ะ โอเคอ่ะแต่งโทนแบบนี้แหละ เฮ้ยจะว่าไปมันก็เข้าท่าดีนะสปอยเลอร์ใส่ดีไหม อ่ะใส่สักหน่อยละกันเอาเป็นสปอยเลอร์ตัวนี้ อ่ะประมาณนี้โอ้โห ด้านหน้าโคตรตึง แล้วก็ผมจะไปอัพในส่วนของเครื่องยนต์ ใส่เครื่อง 400,000 ได้โอ้โหสุดยอดครับ รถราคาไม่น่าจะแพงนะครับคันนี้แต่ใส่เครื่อง 400,000 ได้นี่ถือว่าเป็นรถที่ดีในเกม คันหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามันแรงครับ มาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำการเอารถ ที่แบบว่าโอ้โหคันนี้ครับสไตล์แบบว่าแนวเก่าๆโคตรคลาสสิกคันนี้มาขายกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าตรงนี้รู้สึกว่าจะว่างนะครับ ไปเลยครับไปเลยครับนี่ยกล้อสักนิด เอาสัก2 ล้านพอครับ2 ล้านพอหอมหอมปากหอมคอไป โอ้โหช่วยซื้อหน่อยสิครับ ช่วยผมซื้อหน่อยสิครับ แม่โอ้โหไม่มีคนช่วยซื้อเลยอะแรงม้าตั้ง 1,695 แรงม้านะช่างแอร์ช่วยผมซื้อหน่อย กดหัวใจให้เลย นี่ เท่หรอที่เหลท่อ <laughs> เดี๋ยวเราขอลาคลิปนี้ไปในวันนี้กันเลยนะกันนะครับในด่านนี้สิมันจะบอกวันนี้อะไรวะเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปผมขอเดินไปดู Mazda RX-7 Veilside RE Super G สักหน่อยเอาเป็น Veilside นะครับ ชุดแต่งรู้สึกว่าจะเป็นชุดแต่งเดิมแต่แต่งลายเป็น อ๋อเหมือน Veilside นะครับ โอ้ จะว่าไปก็ที่เหมือนกันนะนี่ ครับก็โอเคครับทุกคนงั้นก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กดไลค์ผมด้วยดื้อ